ก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมไม้นะครับผมวันนี้ ก็ผมจะ เดินทางจากเชียงใหม่ไปจังหวัดพะเยานะครับผมก็เป็นการออกทริป ที่ไกลที่สุดสำหรับผมนะครับก็มาดูกันว่าวันนี้ผมจะเดินทางกี่ชั่วโมงนะครับกว่าจะไปถึงที่จังหวัดพะเยานะครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเก้าโมงสิบสามนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะไปถึง จังหวัดพะเยากี่โมงนะครับผมไปไปดูกัน
You know me the best, you know my worst, you hurt, but you don't judge. That right there is the scariest feeling. Opening and closing up again when it hurts, so I don't trust. Now here we are staring at the ceiling. I've said those words before, but it was I knew this at the end of time. Falling in the same place. Why is it so hard to say? Falling in the same place. Why am I away? Why do I pull you close and then ask you this way?
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินทางมาได้เกือบครึ่งทางแล้วนะครับก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบเกือบสิบโมงแล้วนะครับก็ยังมีหมอกลงอยู่นะครับผมข้างหลังผมนี่เองไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะครับแต่ผมเห็นชัดเจนเลยนะครับ ก็ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะครับผมไป let's go นะครับผม
Falling in the same place. Why is it so hard to say? Falling in the same place. Why am I away? Why do I pull you close and then ask you this way?
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่น้ำพุร้อนแม่ขจานนะครับผม ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิบโมงครึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าที่นี่มันจะมีของกินขายหรือเปล่านะ <laughs> พอดีแบบมันมีแต่ของแบบยังไงอะ ของพวก เสื้อผ้าหรือว่าของประดับอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีของกินหรือเปล่านะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินหาดูก่อนนะครับผม ไป โหทุกคนดูน้ำพุร้อนเลย โคตรเดือดเลยครับ ดู เดือดมาก น้ำพุร้อนนะครับผม เดี๋ยวลองเอา มือจุ่มลงไปดูนะครับ โอ้ยร้อนมากนะครับ ร้อนจริง หืม ต้มไข่นี่สุกเลยนะครับผม <laughs> น้ำพุร้อน โอเคก็ผมเดินดูของกินแล้วนะ มันมีแต่ร้านอาหารนะผม ผมไม่อยากเสียเวลานั่ง กินนะผมขี้เกียจรอด้วยนะครับ ก็ รอบๆก็จะเป็น พวกร้านเสื้อผ้านะครับ แล้วแล้วก็ พวกของประดับอะไร ต่างๆนะผม สำหรับเอาไป ซื้อ เป็นของฝากได้นะผม ใครที่มาเที่ยวนะ ก็ ก็ส่วนมากจะเป็นร้านอาหารซะมากกว่านะครับ ไม่มีแบบ เป็นร้านหมูปิ้ง ไม่มีแบบเป็นร้านอะไรเลยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวผมว่าผมจะไปแวะพักที่จุดชมวิวของจังหวัดพะเยาต่อนะครับผม ก็ผมคิดว่าผมจะจะไปซื้อ ไข่ต้มกินที่นู่นนะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าไข่อะไร ไข่ปิ้งหรือว่าไข่อะไรนะผมไป เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะไป หาอะไรกิน ที่จุดชมวิวก็ได้นะครับผม ที่นี่มันมีแต่ของฝากนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันดีกว่า ไป ไปทุกคน ออกจากน้ำพุร้อนกัน แล้วก็มุ่งไปสู่จุดชมวิ ของจังหวัดพะเยาต่อนะผมไป วิวด้านหลังผมโคตรสวยเลยทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ข้างหลังผม คือถนนเส้นที่เราขี่ข้ามมานะครับ ไม่รู้ว่าเราข้ามมากี่ยอดดอยแล้วผมโอ้โห โคตรสุดเลยนะครับผม ก็ตอนนี้ผมเกือบถึงเกือบจะถึงอ่าจุดชมวิวแล้วนะครับผม อีกไม่ไกลนะครับขึ้นไปอีกอ่าอีกนิดเดียวนะครับก็จะถึงจุดชมวิวแล้วนะครับก็ตอนนี้มาเจอบรรยากาศข้างหลังตรงนี้ก็เลยแบบแวะถ่ายให้ทุกคนดูนะผมดู บรรยากาศข้างหลังโคตรสุดยอดเลยนะผมสุดยอดจริงๆสุดยอดดอยนะผม <laughs> ดูตรงนั้นหมอกยังลงอยู่เลยนะครับไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยข้างบนนะนะครับ ก็ยังมีหมอกอยู่นะครับผมเพราะว่า ฝนมันเพิ่งจะตกเมื่อคืนนะครับ มันก็เลยทำให้เรายังเห็นหมอกอยู่นะครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วครับยังมีหมอกอยู่เลยนะครับผม โอเคครับไปเดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าไป สู่จุดชมวิวต่อนะครับผมแล้วก็จะไปปิดคลิปที่นั่นนะครับเพราะว่าตอนนี้แบตกล้องของผมมันใกล้จะหมดแล้วนะครับผมดูเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ ตรงนั้นนะครับ อ่าที่เราขี่มากันนะครับผม <laughs> โอ้โหเราข้ามมากี่ยอดดอยก็ไม่รู้นะครับผม โอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินที่จุดชมวิวแล้วก็จะปิดคลิปที่นั่นเลยนะครับผมไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูวิวสวยๆด้วยนะครับแล้วก็จะ หาอะไรกินด้วยนะครับไป
ที่เขา
ครับ
เครื่องไปธรรมดาค่ะ
ใครไม่ต่อใดครับ
สามบาท
เอา สองไม้ครับ สแกนจ่ายได้ก่อนครับ
ของแม่มันอย่างก็ต้มเพค่ะ
พร้อมเพย์ได้ครับผม โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ไข่ ไข่ทรงเครื่องมั้งครับ ไม่ใช่ไข่ทรงเครื่อง เขาก็ปิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปดู จุดชมวิวนะครับผมว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินไปนะครับ อากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้นะครับ ต้องนี่เลยครับ ไข่ทรงเครื่องนะครับผม อุ่นๆร้อนๆเลยนะครับ ขึ้นมากินข้างบนนี้ ผมก็จัดมาสองไม้นะครับ สี่สิบบาทเอง นะครับผม ก็ ถือว่าช่วยกันอุดหนุนก็แล้วกันนะครับผม ใครที่มาเที่ยวจุดชมวิว ของจังหวัดพะเยานะครับผม นี่ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ นี่ครับข้างบน ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีฝนอ่อยๆด้วยนะครับ ดูบรรยากาศนะครับผม โอ้โห ก็จะมีหมอก ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับผม ตรงฝั่งนู้นก็จะเป็นกวานพะเยานะครับ นี่ไง บรรยากาศสุดยอดครับผม ไป เดี๋ยวเราไปหาที่ นั่งกินไข่ทรงเครื่องกันก่อนดีกว่านะครับผมไป ตอนนี้รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะหิวแล้วนะครับ นั่งตรงไหนดี โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ <laughs> ผมได้ที่นั่งกินไข่ปิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อุ่นๆร้อนๆเลยนะครับนี่ ไข่ทรงเครื่องนะผม ก็ มานั่งกินไข่กับวิวหลักล้านนะผมดูข้างหลัง ข้างหลังเรานี่เป็น ภูเขาทั้งนั้นเลยนะผม ก็ โหซ้อนกันแบบหลายลูกมากนะครับ ถือว่าแบบ สวยสุดยอดนะผม ก็ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่า อ่ากล้องผมมันก็ไม่ได้แบบดีอะไรมากนะผมก็อาจจะถ่ายให้ทุกคนเห็น อ่าได้ไม่ชัดนะผม ก็ อยากให้ทุกคนมาสัมผัส อ่าด้วยตัวเองนะผมว่าวิวมันสวยงามขนาดไหนนะครับ ก็ใครที่ผ่านไปผ่านมา อ่าทางจุดชมวิวของจังหวัดพะเยานะครับ ก็แวะมาดูกันได้นะผม ก็ นี่ครับ ถือว่า คุ้มมากนะครับกับการขึ้นมาดูนะครับ ยิ่งแบบถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนะ สุดยอดจริงๆนะผม ผมบอกเลย ก็ตอนนี้ขออนุญาตแกะไข่ก่อนนะครับ ก็ผมคิดว่าผมจะปิดคลิปนะตรงนี้เลยนะ เพราะว่า อ่าแบตกล้องผมมันใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็นะครับผม ชีวิตเรา เกิดมาทั้งทีก็ขอเที่ยวให้มันคุ้มๆหน่อยนะครับ นี่นะครับผม ไข่ทรงเครื่องนะครับผม อุ่นๆร้อนๆเลยนะครับ อื้อหื ม ผมเป็นคนที่ชอบกินไข่ทรงเครื่องมากๆนะผม อร่อยมากนะครับ นี่ครับ ก็ใครที่ผ่านมาก็แวะอุดหนุนป้าก็ได้นะครับผม ไม้ละยี่สิบนะครับผม ก็ที่จริงผมก็ผ่าน จุดแบบสวยๆมาเยอะนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่า บางทีเรา ขี่รถด้วยนะครับ เราก็ต้องแบบหาจังหวะในการถ่ายนะครับผม บางทีเราเจอแบบจุดที่มันสวยๆนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะถ่ายได้นะ เพราะว่าจังหวะเรามันยังไงอะแบบบางทีรถมันก็สวนมาบ้าง บางทีเราก็แบบ ขี่เลยมาแล้วบ้างนะครับ เออนะครับ เราก็เลยแบบบางทีผมก็เสียดายเหมือนกันนะ เออ ที่เราแบบเจอจุดสวยๆแล้วไม่ได้ถ่ายนะ ดูครับ อร่อยมาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม ก็ใครที่ผ่านเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คลิปต่อๆไปเนี่ยผมจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Selamanya.